สวัสดีครับหมอโน้ตเป็นหมอสมองครับผมนายแพทย์ฤทธิเดช พรหมนัทครับเป็นหมอผ่าตัดสมองทำงานที่โรงพยาบาลชลบุรีมา14 ปีครับผ่าตัดทุกวันผ่าตัดจน งงตัวเองว่าเราผ่าตัดเนี่ยสุดท้ายเราเป็นใครแล้วเราชอบอะไร จนได้มาเข้าโครงการพอแล้วดีเนี่ยครับก็เลยเข้าใจว่าจริงๆที่เราอยากผ่าตัดที่เราทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนมันไม่มีจุดหมาย จริงๆลึกๆที่โครงการนี้สอนให้เราค้นไปในจิตใจตัวเองเราเจอก็คือผมอยากดูแลคนไข้ให้กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมโดยเฉพาะคนไข้สโตรกที่เขาไม่มีเวลาเตรียมตัวนะครับให้เขากลับไปจากความรู้สึกที่เคยรู้สึกว่าเป็นภาระเป็นคนไร้ค่าให้เขากลับมาภูมิใจในตัวเองได้ใหม่นะครับการที่พอดีทำให้ผมรู้จักตนเนี่ยก็ทำให้ผมเปลี่ยนชีวิตไปแทบจะ ตลอดกาลหลังจากที่เคยทำมาต่อเนื่องมา10 กว่าปีเนี่ยก็คือเรารู้แล้วว่าเราอยากจะไม่ใช่แค่ผ่าตัดอย่างเดียวแล้วเราจะทำทุกอย่างทุกทางมารวบรวมคนเก่งให้มา ที่ในแต่ละด้านนะครับให้มาทำทุกอย่างเพื่อให้คนไข้เนี่ยกลับไปใช้ชีวิตได้ดีที่สุดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นอกเหนือจาก ที่เราดูแลคนไข้แล้วอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยพอแล้วดียังสอนให้เรา ดูแลชุมชนดูแลที่ที่คนไข้เขาอยู่ดูแลครอบครัวและชุมชนรอบๆเขาด้วยนะครับเราได้มีโอกาส <coughs> เข้าไปช่วยเหลือคนไข้ที่ไม่สามารถเข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลได้เราก็ไปเยี่ยมบ้านแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่อยู่กันอย่างเกื้อกูลซึ่งมันคือภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดที่เราเชื่อว่ามันจะทำให้เรากับชุมชนอยู่ด้วยกันไปอย่างยั่งยืนครับขอบคุณครับ